Welcome to iSchool Podcast. Inspires Change.
ครับเมื่อกี้ฟังดูน่าสนใจมากครับเรียกว่าการใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าเป็นช่องทางที่ใกล้ชิดกับผู้ใช้มากนะครับผมเรียกได้ว่ามันต้อง on time นะครับแล้วก็ real time ที่จะอ่าดึงดูดผู้ใช้แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงกลุ่มผู้บริโภคนะครับ
แล้วก็ต้องเร็วมากด้วยนะ
ใช่ครับผมทีนี้เรามาถามทางพี่อีฟบ้างนะครับคือในปัจจุบันเนี่ยบทบาทของโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ Impact ต่อผู้ใช้มากครับอยากจะให้พี่อีฟช่วยแชร์ประสบการณ์หรือว่าช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าการใช้สื่อหรือแพลตฟอร์มเหล่านี้จะช่วยสร้างภาพลักษณ์หรือว่าสร้าง engagement กับผู้ใช้ยังไงได้บ้างครับพี่อีฟ
ค่ะต้องต้องเล่าให้ฟังว่าเรามีการใช้สื่อออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะเป็นช่องทางหลักในการประชาสัมพันธ์แล้วก็ติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ โอ เอ นะคะ YouTube TikTok Instagram แล้วก็ X นะคะคือผู้ใช้อยู่ที่ไหนเราจะต้องอยู่ที่นั่นเราต้องตามไปทุกช่องทางที่เขามีไม่ว่าเขาเนี่ย TikTok เราเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานใช่ไหมเราก็ต้องมีทุกอย่างต้องมีทุกช่องทางเพราะว่าเราต้องตามหาให้ได้ว่าผู้ใช้อยู่ที่ไหนเพื่อที่จะบอกข้อมูลข่าวสารแบบเขานะคะซึ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้พี่อ้อมได้เล่าให้ฟังแล้วเรื่องของกลยุทธ์การสื่อสารนะคะการใช้สื่อดิจิทัลในการช่วยภาพลักษณ์เนี่ยทางสำนักหอสมุดของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะเน้นเรื่องของการสร้าง content marketing นะคะเรื่องอะไรที่เป็นที่สนใจในปัจจุบันข่าวสารต้องทันสมัยบริการต่างๆต้องรวดเร็วฉับไวนะคะแล้วก็เน้นเรื่องของการทำกิจกรรมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวหนังสือจากเดิมเราจะมีหนังสือใหม่อาจัดแสดงที่ชั้นตอนนี้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องเอาหนังสือใหม่ให้มันอยู่บนช่องทางออนไลน์เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเห็นผ่านโซเชียลมีเดียนะคะเราก็ทำผ่านเว็บไซต์ผ่าน Facebook ทำทุกช่องทางเพื่อให้ผู้ใช้ได้เห็นเห็นบริการของเรานะคะแล้วก็เรื่องของการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆก็ตามเราก็จะเน้นเรื่องของข้อมูลที่กระชับเพราะว่าเด็กทุกวันนี้ไม่ชอบอ่านไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆเน้นช่องทางในการเข้าถึง รวมถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้ตรงตรงนี้นะคะเราเรามองเรื่องของการสร้าง engagement เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้ไม่ใช่แค่การประชาสัมพันธ์นะคะการที่เราจะรับข้อมูลจากผู้ใช้ให้รวดเร็วแล้วก็ตอบผู้ใช้ให้เร็วพี่อีฟกับพี่อ้อมคนดูแลช่องทางการติดต่อกับผู้ใช้โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเราจะตอบผู้ใช้ให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้แก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดและมีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะพยายามที่จะบอกผู้ใช้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าทุกวันนี้สิ่งสำคัญก็คือผู้ใช้ต้องการข้อมูลที่เป็นจริงแล้วก็กระชับฉับไวแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์นะคะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำกันมาตลอดก็คือเรื่องของการสร้าง engagement เนี่ยเมื่อกี้พี่อ้อมได้บอกแล้วว่าเราได้ดูแลเรื่องของการรับฟังเสียงของผู้ใช้แล้วก็นำความพึงพอใจหรือว่าประเด็นต่างๆการเสนอแนะข้อมูลต่างๆข้อคิดเห็นความไม่พึงพอใจของผู้ใช้มาปรับในบริการของเรามาสร้างบริการใหม่ๆเช่นผู้ใช้บริการบอกว่า พื้นที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขยะเยอะ ห้องน้ำไม่สะอาด เมื่อเวลาที่เราได้รับ feedback ต่างๆนะคะ เราต้องรีบแจ้งไปถึงที่ผู้ที่เป็นผู้ทำงาน ให้แก้ไขปัญหาให้อย่างรวดเร็ว เมื่อปัญหาถูกแก้ไข ความพึงพอใจเกิดขึ้น ผู้ใช้รู้สึกเกิดความผูกพัน เขาก็จะกลับมาใช้บริการเราอีก นี่เป็นเรื่องของการสร้าง engagement กับผู้ใช้บริการนะคะ
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะว่าเราต้องรับข้อผิดพลาดมาปรับปรุงองค์กรของเราให้ดีขึ้น ในอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจค่ะพี่อีฟในการสื่อสารในภาวะวิกฤต พวกเราผ่านกันมาทุกคนเรียกว่าทั่วโลกกันเลยทีเดียวค่ะ สถานการณ์โควิด หอสมุดของเราค่ะมีการปรับบทบาทในการที่จะให้ผู้ใช้บริการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในช่วงนั้นก็เรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตของทั่วโลก อ่า ใช่ไหมคะ อ่า ห้องสมุดก็มีการปรับบริการต่างๆ ที่มันเป็นครั้งแรกของห้องสมุดเหมือนกัน เปิดบริการเฉพาะพื้นที่เข้าใช้บริการจากเดิมเราจะเปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สองทุ่มในวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็ปรับเหลือแค่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง รูปแบบบริการก็เปลี่ยนไป การจำกัดจำนวนคนในการเข้าใช้พื้นที่บริการ การปิดห้องเพื่อทำความสะอาดเรื่องของการรักษาสุขอนามัยของเรา แล้วก็การปรับบริการจากเดิมผู้ใช้เข้ามาหาหนังสือ มายืมหนังสือด้วยตัวเอง แล้วก็ปรับมาเป็นให้ยื่นทาง e-form ผู้ให้บริการเป็นคนค้นหาให้ แล้วก็ยืมผ่านออนไลน์ ส่งไปรษณีย์ ส่งไปถึงหอพัก ก็คือมีการปรับเปลี่ยนบริการที่เรียกว่าหนักหน่วงกันทีเดียวนะคะ แต่ว่าเรื่องสำคัญก็เป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลข่าวสาร เพื่อจะแจ้งผู้ใช้ให้ทันท่วงทีชัดเจนแล้วก็เป็นระบบนะคะ เราต้องมีการแจ้งผู้ใช้ผ่านช่องทางต่างๆที่เรามีเพื่อให้ผู้ใช้เข้าใจถึงขั้นตอนหรือว่าบริการที่มันเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็การที่เรา มีการวางระบบวางแผนให้ดีว่า งานบริการทำอะไร ฝ่ายประชาสัมพันธ์ทำอะไร ผู้ให้บริการฝ่ายต่างๆเนี่ยค่ะ ต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้าง ก็ทำให้เราผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาได้ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงเรื่องของการเกิดวิกฤตเล็กๆน้อยๆ เช่นไฟดับ เมื่อกี้อาจจะเป็นแผ่นดินไหว ซึ่งมัน มันใช้เวลาไม่นาน
อันนี้ก็เรียกว่าวิกฤต
วิกฤตเหมือนกันนะคะ เราก็สิ่งสำคัญก็คือเราต้องแจ้งผู้ใช้ให้รวดเร็ว เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ทางออนไลน์ รวมถึงผู้ใช้ในอยู่พื้นที่ให้บริการของเรา เราก็ต้องประกาศเสียงตามสาย ขึ้นเว็บไซต์ ขึ้นหน้าเพจ เพื่อให้ผู้ใช้เข้าใจ นักศึกษาที่ต้องการจะมาก็อยากรู้ว่ามาได้ไหม มาได้หรือเปล่า ห้องสมุดปิดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงการบอกผู้ใช้ด้วยว่า ดับแล้ว มาแล้ว ไฟมาแล้วก็ต้องบอกนะคะ ก็ต้องแจ้งผู้ใช้ เพราะว่ามันจะมีทั้งคนที่กำลังจะมา ตั้งใจว่าจะมาแต่ว่าอาจจะไม่เห็น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ต้องพยายามแจ้งให้เร็วที่สุด รวมถึงผู้ใช้บริการที่อยู่ที่ห้องสมุดก็ให้ความ เราก็ต้องให้ความสำคัญนะคะ เราก็ต้องมีการประกาศแจ้งเขาว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ ไฟดับจะใช้เวลาประมาณเท่านี้ในการที่จะแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมีการแจ้งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
ครับเรียกได้ว่าเราได้เห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การแค่สนับสนุนอีกต่อไปแต่ว่ามันเป็นการที่ขับเคลื่อนองค์กรด้วยนะครับอันนี้เราได้เห็นภาพชัดเจนนะครับแล้วก็อีกประเด็นสำคัญนะครับที่ในยุคนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงนะครับก็คือเรื่อง เอ ไอ นะครับผมตอนนี้ทุกองค์กรนะครับนำ เอ ไอ มาใช้นะครับทีนี้อยากจะทราบว่าห้องสมุดเองเนี่ยมีการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในบริการไหนบ้างนะครับอยากจะให้พี่อ้อมช่วยเล่าให้เราฟังได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เอ ไอ นี่มาแรงจริงๆ แต่ก่อนหน้านี้เราเป็นบรรณารักษ์เราก็ถูก transform มาตั้งแต่แรก ๆ ที่เรามีดิจิทัลเนาะเราก็ถูกเรียกว่าเป็น Cybrarian นะคะ ก็คือ Librarian บวก Cyber แต่ก่อนพี่อ้อมกับพี่อิมเนี่ยก็เป็นทีม Cybrarian นะคะ ทีเนี้ยพอมี เอ ไอ ห้องสมุดเราก็จัดทีมใหม่ค่ะ ทีมนี้เรียกว่า Prompt Librarian ค่ะอ่าบรรณารักษ์ทำหน้าที่อะไรคะก็ต้องไปศึกษาค่ะว่า เอ ไอ อ่ะมันมีตัวไหนที่กำลังมาในปีนั้นนะคะ และ prompt ก็คือจะสอนคำสั่งเนี้ยยังไง ด้วยความที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วด้านนี้นะคะเขาก็แนะนำให้รู้จักกับ เอ ไอ หลาย ๆ ตัวนะคะ ห้องสมุดเองก็มีการจัดทำเป็นเหมือน เอ ไอ คลินิกขึ้นมา แล้วก็มีการจัดซื้อ เอ ไอ ในช่วงแรกเนี้ยประมาณเอ่อ สามสี่ ตัวนะคะ ในการจัดซื้อมาให้บริการ อันเนี้ยเราก็มีการเตรียมความพร้อมของตัวบรรณารักษ์เอง เพื่อที่จะไปสอนให้นักศึกษานะคะ ในการใช้สนับสนุนนะคะ ในการเรียนการสอนการวิจัยนะคะ ของผู้ใช้บริการ ห้องสมุดก็มีการจัดบริการนี้ขึ้นมานะคะ ระหว่างที่มีการจัดบริการแล้วก็หมุนเวียนกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรณารักษ์นะคะ จนถึงตอนนี้ก็จะมีนักไอทีนะคะที่มาช่วยให้บริการ ซึ่งบริการเนี้ยจะเป็นบริการที่จะต้อง walk in เข้ามาใช้นะคะ ในส่วนออนไลน์เนี่ยเราก็มีการเอา เอ ไอ มาใช้ด้วยการที่เราปรับเหมือนที่พี่ยิบบอกคือเราเอาไปใช้ใน ไลน์ Chatbot เราก็เพิ่มเป็น ไลน์ เอ ไอ Chatbot นะคะ ด้วยการที่ให้ เอ ไอ อ่ะมาช่วยตอบคำถามให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีอีกในในส่วนของออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวเราจะแนะนำให้อีกทีนึงนะคะ ว่าเราเอาไปจัดทำอะไรได้บ้างนะคะ ในส่วนของการเตรียมความพร้อมในด้าน เอ ไอ ของห้องสมุดคร่าวๆนะคะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในการเสริมสร้างเสริมกำลังทัพห้องสมุดให้ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้น อย่างนี้อะค่ะ หลักสูตร เอ ไอ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยค่ะ แน่นอนว่าพูดไม่ได้เลยว่าเราจะต้องเป็นเสริมทัพในหลักสูตร คราวนี้น่ะค่ะ หอสมุดน่ะค่ะมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรในการเรียนรู้ให้ความรู้กับผู้ใช้บริการอย่างไรบ้างคะ
อ่าต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เรามีแบบ onsite ละ เราต้องมีออนไลน์พลาดไม่ได้เพราะว่าลูกค้าหลักเราเนี่ยตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่ออนไลน์นะคะ หอสมุดเองก็จะได้ทำหลักสูตรนะคะ เป็น แอล พี Learning Program ที่มีนโยบายว่าอยากจะให้ผู้เรียนของเราเนี่ยเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ เราก็ได้เชิญเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็น คนถ่ายทอดความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ ช่วงแรก ๆ ที่เราจัดเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของการที่ใช้ เอ ไอ ในการสร้างรายได้นะคะ เราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมาเพื่อที่จะเป็นวิทยากรแล้วเราก็บันทึกเรื่องราวนั้นไว้ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยมาเรียนย้อนหลังได้ โดยการทำแบบทดสอบ แล้วก็จะมี certificate ให้นะคะ เราก็จัดมาตลอดแล้วหลังจากนั้นเราก็ให้บุคลากรของเราเนี่ยเป็นทีมหนึ่งในการที่จะเป็นเจ้าของหลักสูตรเช่นเดียวกันนะคะ โชคดีที่เรามีตอนยุคนั้นเรามีรองผู้อำนวยการนะคะ ฝ่ายไอทีท่านได้ศึกษาเรื่องของการใช้เครื่องมือ เอ ไอ มาอย่างเข้มข้นนะคะ เราจึงสามารถพัฒนาหลักสูตร แอล พี Learning โปรแกรมของเรามาได้ ซึ่งผู้ฟังนะคะที่สนใจศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดนะคะ เข้าไปแล้วก็สืบค้นจากคำว่า Learning Program ได้เลยนะคะ เราจะมีหลาย ๆ หลักสูตรให้ให้ได้เรียนรู้ ลองไปศึกษาแล้วก็ไปเข้าใจเครื่องมือ เอ ไอ มากยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้โฮฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ เรียกว่าเทคโนโลยีกับ เอ ไอ เนี่ยเข้ามามีบทบาทในทุกๆองค์กรจริงๆเลยนะครับ ทีนี้อยากจะอ่าถามพี่อีฟครับในฐานะที่น่าจะใกล้ชิดกับผู้ใช้มากที่สุดนะครับว่าหลังจากที่เราเสิร์ฟเทคโนโลยีเสิร์ฟความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้แล้วเนี่ยอยากจะถามไปถึง feedback นะครับเกี่ยวกับ แอล พี Learning นะครับว่าผู้ใช้เขามี feedback กลับมายังไงบ้างครับพี่อีฟ
ค่ะเอ่อผู้ใช้ค่อนข้างที่จะมีความพึงพอใจในระดับสูง แล้วก็รวมถึงอ่าการที่เขา feedback กลับมาเวลาที่มีการประเมินผลหลักสูตรเขาก็จะบอกเลยว่าเขาอยากอบรมหัวข้ออะไรเพิ่มเติมอ่าสนใจเรื่องประเด็นไหนเพื่อที่ในปีต่อๆไปเราจะได้พัฒนาหลักสูตรที่มันน่าสนใจแล้วก็ต่อยอดไปเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้สิ่งสำคัญคือเราให้ความสำคัญกับการนำ feedback ผู้ที่เรียนรู้เนี่ยมาจัดทำหลักสูตรที่มันน่าสนใจและตรงกับความต้องการของผู้ใช้มากขึ้น เพราะว่าบางทีห้องสมุดคิดว่าหลักสูตรนี้ดูมันน่าสนใจ มันเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับผู้ใช้ แต่จริง ๆ แล้วไม่น่าเชื่อว่านักศึกษาต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนละ หุ้นละ เด็กสมัยนี้สนใจเรื่องอย่างเงี้ยตั้งแต่ตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่ใช่ว่าต้องทำงาน เด็กเขาสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเทรดหุ้น การมีรายได้ตั้งแต่ในวัย
วัยเรียน
วัยเรียน อ่า ใช่นะคะ คือเราก็นำ feedback เหล่านี้ค่ะ มาจัดทำเป็นหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของเขา เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือการให้ความสำคัญกับความพึงพอใจ แล้วก็การการนำ feedback เข้ามาที่จะมาปรับปรุง รวมถึงการปรับปรุงกระบวนการในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเช่นผู้ใช้ feedback มาเรื่องของ อยากให้มีอันนี้เพิ่มขึ้น รวมถึงกระบวนการในการทำงานก็ตามนะคะว่า น่าจะบอกข้อมูลว่าเราไปเรียนรู้ย้อนหลังได้ที่ไหน เวลาที่จัดการอบรมทุกครั้งอะค่ะ เราจะนำ feedback กลับมาแก้ไขให้เร็วที่สุด เช่นเราผ่านไปแล้ว ห้า อี พี อี พี นี้ผู้ใช้บอกว่า ไม่รู้เลยว่าต้องไปเรียนย้อนหลังที่ไหน อ่ะเราก็มาปรับปรุงว่า เวลาเราส่งข้อมูลให้ผู้ใช้ เราต้องแจ้งไปท้ายอีเมลนะว่าเรียนรู้ย้อนหลังได้ทางนี้ เราต้องแจ้ง เอ็ม ซี นะว่าให้บอกกับผู้ใช้นะว่า คือเป็นการย้ำตอกย้ำให้ผู้ใช้ได้รับทราบข้อมูล พยายามแก้ปัญหาจาก feedback ของผู้ใช้ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้อ่าเราสามารถที่จะจัดการพัฒนาหลักสูตร แล้วก็จัดการเรื่องของการอ่าจัดทำ แอล พี ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มหลักสูตรไปในทุกๆปีนะคะ แล้วก็จะมีการเพิ่มหลักสูตรที่มาจากเสียงของผู้ใช้นั่นเองค่ะ
ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้ที่พูดถึงเรื่อง เอ ไอ แล้วก็มา feedback ของพี่อีฟนะคะ จริงๆแล้วอ่ะห้องสมุดเราให้บริการตาม feedback ไม่พอนะคะ เราไป outside ข้างนอกด้วยนะคะ ในประเด็นนี้เนี่ยเรามีทีมเขาเรียกว่า Run Skill บอกมาเลย อาจารย์ป๊อปอยากจะให้ไปสอนนักศึกษาวันนี้นะคะ ก็แจ้งมาเลยเราจะมีทีมที่ outside คือออกไปสอนให้ข้างนอกนะคะ ตามความต้องการของผู้ใช้ onsite มีไม่พอ ออนไลน์มีไม่พอ outside ไปด้วยนะคะ อยากเรียนหัวข้อนี้นะคะ เอ ไอ เพื่อการสืบค้น เอ ไอ เพื่อการวิจัย การใช้ เอ ไอ ในการค้นหาทบทวนวรรณกรรมต่างๆเนี่ยเราก็มีสามารถที่จะจองคิวผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ที่เป็นในเรื่องของ Run Skill ของเราได้เช่นกันค่ะ
โอ้โฮฟังกันมาเรียกว่าครบจบที่เดียวที่หอสมุดนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ในฐานะของพี่ๆทั้งสองท่านนะคะทำงานใกล้ชิดกับผู้ใช้ห้องสมุดจริงๆ อยากฟังมุมมองในอนาคตของห้องสมุดมขค่ะว่าจะมีบทบาทอย่างไรในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าท่ามกลางกระแสดิจิทัลและ เอ ไอ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่พวกเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ในวงการของห้องสมุดมาตั้งแต่ยุคแรกๆจนมาถึงยุคดิจิทัลแล้วก็มาเป็นยุค เอ ไอ นะคะ เราต้องบอกว่าเราต้องปรับตัวกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ในมุมมองของพี่พี่มองว่าสิ่งสำคัญในฐานะที่เราเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ เราจะต้องสอนให้ผู้ใช้นะคะ รู้จักในเรื่องของจริยธรรมการใช้ เอ ไอ นะคะ เอ ไอ Literacy ก็จะสำคัญ การที่เราได้ข้อมูลต่างๆจาก เอ ไอ แล้วเนี่ย เราอยากจะให้มองว่า เอ ไอ ไม่สามารถมาทดแทนเราได้นะคะ เอ ไอ จะเป็นเหมือนผู้ช่วยเรา เราจะต้องเข้าใจเขาว่าเครื่องมือเนี้ยเขาจะช่วยเราเนี่ยในด้านใดได้บ้าง ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องประเมินให้ได้ว่าเอ่อแหล่งข้อมูลที่ได้มาจาก เอ ไอ น่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ การนำไปใช้งานเนี่ยมันถูกต้องตามหลักจริยธรรมหรือไม่นะคะ เราต้องสอนให้ผู้ใช้เนี่ยเข้าถึงแหล่งข้อมูลในยุคดิจิทัลทั้งหมดนะคะ คิดว่าบริการไหนที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางด้านดิจิทัล ผู้ใช้บริการไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนเนี่ยต้องสามารถเข้าถึงนะคะ เข้าถึงแหล่งความรู้ของห้องสมุดให้ได้ ดังนั้นเนี่ยบทบาทของเราเนี่ยจะต้องนำเครื่องมือเหล่านี้นะคะ ให้ผู้ใช้เนี่ยเข้าถึงได้ตลอดเวลาไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตามนะคะ ห้องสมุดจะต้องไม่ลืมบทบาทการเป็นแหล่งเรียนรู้ การนำทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้ถึงมือผู้ใช้บริการไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดๆที่เกิดขึ้นนะคะ เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปแต่ห้องสมุดเองนะคะ จะต้องก้าวให้ทันเพื่อที่จะให้ผู้ใช้ของเราเนี่ยได้ใช้บริการได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะที่มองว่านะคะเราเราจะพัฒนาเป็นศูนย์กลางดิจิทัลที่ใช้ เอ ไอ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ มาผสมผสานให้เกิดเป็นพื้นที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนการศึกษารวมถึงการวิจัยนะคะ ตอนนี้ห้องสมุดได้พัฒนาบทบาทไปเป็นผู้ช่วยด้านการวิจัยแล้วนะคะ เรามี เค เค ยู Research Hub ที่เป็นผู้ช่วยนักวิจัยที่จะ สามารถสนับสนุนให้ผู้เรียนรู้หรือว่าผู้วิจัยเนี่ยทำวิจัยได้ครบทุกกระบวนการ โดยนำ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องคือเราจะมีตัวอย่างพร้อมให้ เราจะมีตัวอย่างการเรียนรู้วิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจในในกระบวนการวิจัยทั้งหมดนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่จะห้องสมุดจะต้องจะต้องปรับเปลี่ยนไป แล้วก็ห้องสมุดยังจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่จะเป็นเรื่องของ Open Access รวมถึงคลังผลงานด้านการวิจัยของทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็รวมถึงของประเทศไทยด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ครบถ้วนอยากให้เป็นพี่อีฟแล้วกันค่ะ ฝากถึงช่องทางการติดตามของหอสมุดมขค่ะ ว่าอยากหลายคนอยากเข้ามาใช้มาก ไม่รู้จะติดตามข่าวสารได้อย่างไร ที่พี่บอกว่าอยู่บนทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook X อยากให้พี่อีฟฝากช่องทางค่ะ
ค่ะเราสามารถติดตามช่องทางการสื่อสารของสำนักหอสมุดนะคะ ได้ที่เว็บไซต์นะคะ library dot k k u dot a c dot t h นะคะ รวมถึงโซเชียลมีเดียต่างๆ search คำว่า เค เค ยู Lib Lib นี่มาจาก Library นะคะ เค เค ยู Lib ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไลน์ โอ เอ Instagram TikTok รวมถึง X นะคะ พบเจอกันได้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ถ้ามีข้อมูลที่ต้องการติดต่อสอบถามนะคะ สามารถสอบถามมาทาง Facebook Chat ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ที่พี่อีฟได้บอกไปแล้วค่ะ
สุดท้ายนี้แล้วค่ะ มาปิดท้ายกันที่พี่อ้อมดีกว่าค่ะ อยากให้พี่อ้อมนะคะ พูดถึงคุณค่าและความหมายของห้องสมุด เมื่อถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์กลางดิจิทัล ห้องสมุดยังมีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไรคะ
ค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ห้องสมุดเนี่ยก็ยังมีคุณค่าและมีความหมายในในการสนับสนุนการเรียนรู้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการพื้นที่อย่างที่เล่าให้ฟังบริการออนไลน์ หรือใด ๆ ก็แล้วแต่เทคโนโลยีจะมาปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ แต่ห้องสมุดเองนะคะก็ยังมีบทบาทในการรวบรวมทรัพยากรนะคะที่มีคุณค่าจากทุกแหล่งมาเพื่อให้ผู้ใช้บริการเนี่ยได้เปิดประสบการณ์ไปกับเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ได้นึกถึงเราจากประโยคนึงที่ว่านะคะ ถ้าอยากได้ปริญญาให้ไปที่คณะนะคะ ถ้าอยากได้ทักษะให้มาที่ห้องสมุดมขของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อมกับพี่อีฟมากเลยนะคะ ที่มาสร้างประสบการณ์การเข้าห้องสมุด การเรียนรู้รูปแบบใหม่ค่ะ ความรู้ไม่ได้หยุดอยู่ที่ชั้นหนังสืออีกต่อไปแล้ว แต่ได้ transform เป็นศูนย์กลางดิจิทัลที่ตอบโจทย์สังคมแห่งการเรียนรู้จริงๆค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็ดำเนินมาถึงแบบช่วงสุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังเรามาจนถึงตอนนี้นะครับเห็นได้ว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะรวดเร็วนะครับแต่หัวใจของห้องสมุดอะยังคงเหมือนเดิมนะครับคือการเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับองค์ความรู้นั่นเองครับ
ค่ะ และสุดท้ายก็ขอให้ห้องสมุดนะคะ ยังคงเป็นเพื่อนร่วมทางการเรียนรู้ของพวกเราทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Inspires change.